ก็แบบแบบชนะแล้วอ่ะ
แรงขวัญเราเข้ามาบ้านเลยอ่ะ
ชนะ
ไป
เอ้ย
ยืนใกล้โปรตีนอยู่ใกล้
เร็ว
บิวไปแล้ว
โอ้พี่บอลได้สองร้อยห้าสิบ
โอ้ย ไง นานเหลือเกินลำเมื่อยเลย
สองร้อยห้าสิบไอ้ที่โกง
อ๋อนี่เดี๋ยวออจะมาของขวัญนะ
ของเปียของเปียออกนะไอ้ป๋าอ๋ออ๋อตัดจับได้ของป๋าอ๋อ
มันรอก่อนอย่าค่อยจับ
กันเองสลับกันเอง พ่อพ่อไอ้
เอาจริงปะเนี่ยเออเปียว
ใช่นี่ไงของออสพ่อพ่อไปยุหน่อย
ได้ของอาออส อ๋อ
ไหนของออสไหน
อ้าว
มอพายุหน่อย
เฮ้ยมัน
อ้าวอะไรอะสลับกันเองอ๋อสลับกันกัน
ทำไมมันแลกกันวะ
แกะเลย
อ่า
ไม่ไปกล้องไม่ชัดเลย
แกะเลย
ต่อไป
ของกันใครก็ได้
ของหนู
อ่าต่อต่อไปใครต่อเพราะว่ามันสลับกันเองกับผมมาจาก
ไอ้พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายอ่ะพี่ใหญ่
เออพี่ฝ้ายดีกว่าพี่ฝ้ายผู้ใหญ่
ไปก่อนไป ดีใจมึงต้องดีใจถ้าจับได้ของลุงเปียกมึงต้องดีใจ
ใช่แกะชื่อมาเลยครับ ชื่อมาถ้าในครอบครัวไม่ได้นะ ในครอบครัวไม่ได้นะเปลี่ยน
ตัว
อะไร
โอเบล
โอเบล
ให้แล้ว
เอาไปทาผิวหน้าหนาวเอาไปเลย
หนาวแม่
ของเปียกหรือเปล่า
โอเบล
มาให้หนูให้เด็ก
ต่อไปโอบิวจับโอบิวจับเร็ว
ให้เด็กๆก่อนเลยให้เด็กๆก่อนเลยให้เด็กๆก่อน
โอเบลโอเบลจากมาหนึ่งอันนะหนึ่งอันพอ
โอบิวได้ของพี่โอชี
หนึ่งแผ่นพอ หนึ่งสองแผ่นนะ
บิวได้อะไรอ่ะ
ลุงเปียกลุงเปียก
แกะมาโอเบลแกะมา
มึงต้องเป็นของลุงเปียกเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงเป็นของลุงเปียกมึงจะเป็นผู้โชคดีที่สุดในปีหกสี่
ของใคร
สองพันยี่สิบเอ็ดนี้มึงเจริญรุ่งเรือง
เปียกเอ้ มอบให้หลานหน่อยมอบให้หลานหน่อยเปียก อ้าวเอ้ย
ดีใจ ดีใจโดดดีใจ
เอ้ย
โอ้ยหนักมากไหม
เปียกจับต่อ
สุดยอดให้เด็กๆก่อนให้เด็กๆก่อน
ไม่มึงจับจับคู่กันคู่กัน
ไม่พี่เปียกจับ
มากมากตอนนี้หนักมาก
ผมแล้วล่ะได้ของเปียกแล้ว
เดียว ไป
ไหนวะ
โอเชนเอาไปทาผิวหน้าหนาว
ไม่เอา
เอาไปทาผิวหน้าหนาว ต่อไปโอเชนจับต่อ อันเดียวนะแผ่นเดียว
เอาไม่ถ่ายรูปหรอไม่ถ่ายรูป
นี่
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
ดูท่าไพ่ขาวซะก่อน
ไป
ได้ของดีได้ยังไง
พี่ฝ้ายไปรับให้พี่ฝ้ายมอบให้ไป
อ่ะเอาไปให้ไป
ไปรับให้พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายให้ให้พี่ฝ้ายถือให้
หนักหนักมากถือไว้ต้องถือเอง
พี่ฝ้ายมอบให้หน่อย
ถ่ายรูปก่อนชินี่บิวมานี่ดิ
ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณยังขอบคุณค่ายัง
ค่ะ
พี่ผูยังไม่ได้เหรอ
ต่อไป
อาซันจี
สลับตัวเองซันจิ
กินอีกเร็ว
บอกแล้วใครได้ของลุงเปี๊ยกโคตรโชคดีเลย
ไปแกมาหนึ่งคน
ยิ้มก่อน
เอาเว้ย ใครเอาสิไม่ได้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 เอาใหม่
ซันจิบอกอยากได้ของตัวเอง
ทำได้ของตัวเอง
ซันจิบอกอยากได้ของตัวเอง
ทำได้ของตัวเอง
ไม่ได้ครับตัวเองจับ
ไอชินมาถ่ายรูปชิน
ทำได้ของตัวเอง
ชินได้ของขวัญแล้วมายืนตรงนี้ ชินบอกให้มายืนตรงนี้มาซัดผัก
แกใหม่
ของใคร
มายืนนี่อ่ะ
ของพี่ดอมโอ้โหสุดยอดนี้ อันนี้บอกเลยว่า
อยู่คู่กัน
Amazing Thailand มากอ่ะ ต่อไป
มายืนสองคนเลยสองคนเลย
ของพี่ออมจับใหม่ อะไรวะ
ตันจีมา
เดี๋ยวกี่รางวัลเนี่ย
สันติได้ของใคร
อันนั้นของทางกูเหรอ
ของกูของกู
อ่ะสันจีแล้วสันจีมอง
ไปซื้อกันเองเลย
มา
จริงเหรอ
มาเอามาเดินมามอบเลยน้อง
อ่ะถ่ายรูปหน่อยรูปนี่
ใครได้ของพี่ปูอ่ะใครได้ของพี่ปูอ่ะ
แลกของกันเลย
พี่ของพี่ได้เอง
เฮ้ยไม่ได้ถ้าผัวไม่ได้กันของไม่ได้ต้องสละสิทธิ์กันไป
อันนั้นจับไม้อะไม่เอางั้นไม่เอา
ให้คนอื่นเขากระจายดิของไปที่อื่น
ถ้าครอบครัวถ้าครอบครัวพี่ฝ้ายไม่ได้กันเหมือนกันนะถ้าครอบครัวพี่ฝ้ายจับด้วยกันก็ไม่ได้นะจับไม้
เพราะพ่อมันรู้แล้วว่าเป็นอะไรมันก็ไม่ตื่นเต้นเลยดิใช่ไหมมันต้องกระจายกันของไป
แหมตัวเองได้โลชั่นนี่
ของฟิลน้องฟิล
เอ้
ฟิล
ย
เอ้
เร็ว
น้องฟิลมามอบให้พี่ทอมหน่อยน้องฟิล
อันไหนของ
ไหนอ่ะ นี่ อันนี้อันนี้
น้องฟิลมามอบให้พี่ทอมหน่อยเร็ว น้องฟิล
รับมอบหน่อยนะลูก ผิวแห้งอ่ะ
มาให้ลุงมอบให้พี่ทอมหน่อยโอ้ขอบคุณครับ
หนักๆเลยอ่ะ
ฟิลมาจับต่อฟิล
ร้อยห้าสิบด้วยเครื่องเตี้ย
ลุกมาฟิล
ฟิวมันจับแล้ว
นะ
ทีนี้ของใคร ฟิวไปจับแล้ว
ฟิลมาจับของขวัญเร็ว
เนี่ยหมวยรีบมาเลยเลยหมวยจะมาจับบ้างแล้วอ่ะ
อยู่แล้วแหละ
อ่ะแล้วใครได้โลชั่นหนึ่งคนนึงอ่ะ
ไปแล้วเปียกเอาไปทางหน้าหนาว
ยังไม่ได้ พี่ยังมีอันหนึ่ง
พี่ฝ้ายพี่ฝ้าย
เปียได้ของก็จริง
ดีมาก
ฟิวจับ
ฟิวน้องฟิวได้ของใคร
แกะแกะ
เยอะเยอะ
ได้กันเองไม่ได้นะ
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปได้รับรางวัล
เดี๋ยวให้เด็กๆดู ชื่อพรชัยเปล่า
อะไรอ่ะ ปูพี่ของพี่ปู
เป้ของปู
โอ้ย
ไปปูมอบให้น้องหน่อย
ได้ของพี่โป
ทำไมของพี่
พี่โปมอบของขวัญให้พร้อมเงินหนึ่งพันบาท
ทำไมพี่ฟิวได้ของพี่ปู
ไปปูจับ
เนี่ยเอาได้ของใคร
ไม่ได้เราได้อะไรต้องพอใจอันนั้นอย่าไปทำนิสัยอย่างนี้เขาจะจับทำไมอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะพี่พี่ไปไหน
ของใคร
มาก
ของใคร
ต้องพยายามถือไว้ให้ดีที่สุด
ไว้แอบดูหน่อย
ของบุ๋มแน่
แกะยากมากของยุ้ยน้องยุ้ย
ยุ้ย มอบของขวัญน้องยุ้ย
ยุ้ย น้องยุ้ยมามอบให้ปูหน่อย
เดี๋ยวของใครอ่ะ ของสังเกตสังเกต
ไม่ยอมไม่แกะ
ยางมาสิยาง
เดี๋ยวของมันได้แกะแกะ
อ้าวสันจิมันจับได้ของขวัญแล้วทำไมมันไม่มอบสันไม่ให้
ไม่ไหวแล้ว
นี่นี่มาอยู่นี่แล้ว
อ๋อ
มามอบให้ปูหน่อยเอ๊
พี่มอบของขวัญให้พี่โปพี่ปูดีใจ
เดี๋ยวของใคร
อ้าวยุ้ยจับต่อ
มอบของขวัญ
เอาอันนี้ เอาอันนี้
ยุ้ยจับต่อ
อันนี้ของป้าปู
เอาอันนี้ให้ได้
ของป้าปูไว้
อุ้ยแสดงว่ามันมีอะไรกันแน่เลย มันต้องมีอะไรนั้นดีแน่เลยเฮ้ยบุ๋มเปล่า
ใครอ่ะ
ป้าบุ๋ม
ซันจี้
ป้า
ของซันเจมอบให้มอบให้พี่ยุ้ยหน่อยซันเจ
ซันจี
ซันเจมอบให้พี่ยุ้ยหน่อย
จะดีมาให้พี่ยุ้ยหน่อย
เอ
ขอบคุณ เอ๊
อ้าว
ไป
เหลือ
โอเครู้ว่าอะไรอ่ะเอาไว้นี่
ของใครซันจีเดี๋ยว อ้าวก็แลกกันเอง
เฮ้ยมันเออมันก็แลกกันเองอีกแล้วหมดแล้วไปเลย
แลกกันเอง
ไปแกะเดี๋ยวไปแกะไปแกะในห้อง
อ่าแลกกันมา สลับกัน
อ่าแลกกันเอง
เย
ขอบคุณด้วย
อ้าวไม่ใช่
้
ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะเอ๊หนึ่งสองสาม
หมดแล้ว ได้ครบกันทุกคนแล้วนะไม่มีใครไม่
แลกกันเอง
เด็กๆเด็กๆมาถ่ายรูปรวมกัน
ได้นะ
เปิดดิเปิดดิ
นี้
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเร็ว
อยากรู้ถ่ายรูป มีอะไรแกะเลย
ใส่ยี่สิบบาทเปล่าเนี่ย
โอเครู้แล้วว่า
ไม่ใช่เหรอ
ขอให้ขอให้หมวยกระจอกมากไม่ถึงร้อยไม่โกง
ของ
แกะเลยใครได้อะไร
ของ
เดี๋ยวแกะเลย
ของเฟลของน้องเฟลนี่ของยุ้ย
แกะเลยละกันน้ำหนัก
ของเปียกไม่ต้องแกะ
สุดแล้วสุดแล้วของผม
มากๆ